ผมว่าผมได้คำตอบแล้วด้วยว่าทำไมเส้นพระรามสองอะถึงต้องมี มันมักจะเป็นเส้นที่ผมระแวงว่าจะไปชนท้ายคันหน้าอยู่เสมอเลย เพราะจริงๆมันออกแบบมาให้ตรงเป๊ะเลย ให้รถที่วิ่งเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอไม่ต้องหยุด ทีนี้พอชุมชนมันมา มันเกิดรถเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนอะไรมันเลยเลยชนท้ายกันบ่อยมาก มีป้ายเตือนอยู่แทบจะตลอดทาง
คือพอมีเรื่องของการก่อสร้างเนี่ย
อืม
สิ่งที่ตามมาคือถนนมันไม่เรียบอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วคุณขับรถคุณก็รู้อยู่คุณก็ไม่อยากให้รถคุณพัง
ครับ
เวลาที่มีเรื่องของการก่อสร้างก็มีการขนส่งวัสดุเข้าออก
ครับ
แล้วรถขนส่งวัสดุเข้าออกสร้างกลางถนนคุณต้องวิ่งในเลนที่เร็วที่สุดถูกไหม
อือฮึ
เอารถช้าๆเนี่ยมาวิ่งเลนเร็วที่สุด
อืม
มันก็เกิดการเปลี่ยนเลนเกิดการเบรกกระทันหันและอื่นๆอีกมากมาย
อือฮึ
คือความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะยิ่งอันนี้ต้องพูดตามตรงนะเราไม่อยากเสียความสามารถในการ ขนส่งหรือการเดินทางไป คุณจะสามารถปิดพื้นที่ก่อสร้างให้หายไป ให้เลนจราจรหายไปเพิ่มอีกได้ไหม
อืมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าไม่งั้นจะเดินทางกันไม่ได้ทุกท่านลองไปทำดูนะครับตอกตะปูหรือทำอะไรในที่แคบๆเอาแขนติดตัวไว้แล้วตอกดูซิว่าท่านจะตอกโดนมือตัวเองบ้างไหมล่ะคือพอคุณทำงานในที่แคบๆโอกาสที่จะ
ครับ
ผิดพลาด
ครับ
มันก็มากอยู่แล้วเพราะมันมีแบบพื้นที่ safety พื้นที่ปลอดภัยและอื่นๆอีกมากมาย
อืม
ที่มันถูกบีบไปเพราะถนนเส้นนี้ยังต้องใช้ในการเดินทาง
อืม